Is no one going to challenge the Lord of the Dance?
ครับ โอ้
I like it.
<laughs> ต่อกันเลยห่างหายกันไปนาน นานหรือเปล่าไม่รู้ เห็นนะ เราจะทำอะไรเนี่ย กับโลกใบนี้ ดู mission นี่ ช่วยเหลือเหรอ ไป ไปช่วยเขากัน โห มันจะอยู่ไกลเนี่ย วิ่งไปกับ เฮ้ย นี่ Beekeeper <laughs> อ่านผิดหรือเปล่า
DedSec needs you on something.
Well, it's about bloody time.
คุณยาย ยายเปลี่ยนชุดได้ไหมเนี่ย
Hi there.
เดี๋ยวไปโบกมือให้ใคร เอ้า คุณยายเปลี่ยนชุดไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับ <laughs> เราอยู่ในเมืองที่แปลกประหลาดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรใดๆนี่มันชุดแกก็แปลกมากอยู่แล้ว มา แต่เรากำลังช่วยใครเนี่ย เฮ้ย ยังไง เป้าหมาย
I've got a feeling you're ready to fight back for London.
โน่ฉันรู้ว่าเธอมีปัญหา
Are you DedSec?
ใช่ แล้ว
Oh, thank God, I need your help.
มาเลย บอกเป้าหมายของเธอมา
That would...
<laughs> ตามโลดฮะมีรถให้เราขี่ด้วยเหรอ
I've got your coordinates for those two Clan Kelly goons. Scrape their optics for data. If I've learned anything about humanity, it's that there's something in literally everyone's text history that can get them arrested.
I understand.
แคลรี่อีกแล้ว โอ้โห อยู่ฝากสาเรียกคุณยายออกมา เพื่อออกมาปฏิบัติการ แต่ว่าคุณยายอยู่ไกลเกิน <laughs> สวอปเลย
All right, we could use your abilities now.
Will do.
เฮ้ย วิ่ง
You kid. You really said that?
เฮ้ย ฮะ ใช่ไหมเนี่ย ขโมยรถใช่ไหมผมไม่ใช่หัวขโมยนะครับ ในเมืองนี้ เฮ้ย นั่นไง มอไซค์ไกลไอโรดอืม ศูนย์ถึงร้อย
One of the gangsters whose optic data we're looking to scrape is nearby.
เฮ้ย เข้าไปทำอะไรเนี่ย ดาวน์โหลดคีย์ คีย์อะไร
Oi, come over here a sec.
What?
เฮ้ย
Work, not the jack
I was just wondering, like, what's inside this thing?
นี่แน่
That's on a need to know, alright?
Easy
That's one criminal scraped. Now let's see about their friend.
I don't believe this.
คนหนึ่ง อ้าว มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่หว่า
That's the target. Should be hackable.
อืม เฮ้ย อ้าว ไปจังใสระบาดนี่ โอ้ ทำไมไปอยู่มุมนั้นล่ะนั่น โอ้ยตาย งานยากแล้วคราวนี้ อือ อ้าว นี่ พวกไวเลส โอเค เรากดปุ่มแฮก ได้เท่านั้นแหละ
Hmm, both of their optics are squeaky clean. They're smart.
Balls.
เอ้า <laughs> ใครมายืน
But I'm about eight point six one million times smarter, give or take an order of magnitude. I managed to trace their encrypted comms channel back to a remote server.
ตกใจ
Right then, let's go investigate.
ไปที่ไหนต่อเนี่ย เฮ้ย อือหือ แคนแคลรี่ สวอปคันนี้เลย มา น่าจะนะ
I hope you're not doing anything important. You've been activated.
มันก็ยัง
Ready, boss man.
เสียงแมวหรือเสียงเด็กเนี่ยในนี้
That's a drone targeting my ass for no
Hello again. Hope you're having a good day.
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน
Come down!
ให้เราไปทางนั้นล่ะ
Drone, do a search.
โอ้โห เกือบ เออ เออ บอกทางนี้ใกล้กว่าครับ
Reminder, the criminals we're investigating have a server at this location.
อือหือ รถใคร
That's the target. Should be hackable.
โอ้โห แจมหมดแล้ว
Being recorded for G B B news footage.
เออ มันจะไปยังไง เทคดีครับ
G B B.
เดี๋ยวนะกดผิด สไปเดอร์แมน
First on the scene, first to
กระโดดได้เลย <laughs> กระโดดไม่ได้ ใช่ นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ แคนแคลรี่ เรามียูนิฟอร์ม เฮ้ย ไม่ใช่ มันใช้ชุดนี้ดิ อืม เข้าได้ เฮ้ย
Not sure you should be here.
อุ้ย จึ๊บ มองไม่เห็นหรอก <laughs> เฮ้ย
Everything's calm.
เดินผ่านหลังเลย ชิวๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราค่อยโดดลงแล้วกัน แหม่ เสร็จแล้วเราก็แฮ็กอันนี้ด้วย อืม
Transfer complete.
เก็บ the area นี่แหละ เรื่องหลบหนีเราง่ายนิดเดียว
That really puts a whoa!
ไม่สนใจ
Look at that. Love it. Look at that.
กระโดดลงรถ
Boom! Send your pound of dirt on the bastards. If the police can't do anything with this evidence, Lord help us all.
เรียบร้อย <laughs>
Well, you didn't disappoint.
We don't need repayment, but we could use you.
Easy เกิน
Why don't you join our squad?
Consider me in.
น่าในสุดเราก็ได้อุนซิโอ
Fucking thing, but it's not.
ครับลองเอาเธอมาใช้หน่อยแล้วกันนะครับความสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย
Bless up! Our DedSec family is growing!
I must say, I'm rather looking forward to the experience.
การโลดนะได้เพื่อนใหม่มาสักหนึ่งคนมาอะไรได้โอ้โหมีรถยนต์ส่วนตัวเฮ้ยโอ้โหรถจอดอยู่นู่นเกือบอ่าอ่าอ่าเฮ้ยนายเท่ว่ะไหนเนี่ยรถเราเอ้าเข้ามาผิดซอย
Of course.
โอ้ยเวรกรรมเปิดคริปโตใครเนี่ยอือหือนี่ไงรถเรามอไซค์ใครมาจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเออ <laughs> sorry
Getting out of here.
เอ้ยเออเป็นเรื่องเป็นราวเฮ้ยนายเป็นไรเปล่าโอ้โห <laughs> เฮ้ยคันนี้น่ารักดีโบเก้นยี่ห้าเหยียบคนไปคนหนึ่งครับไปหาภารกิจต่อไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มันน่าเอาเข้าทีมไหมเนี่ยเป็นคนดีป่ะอือหือชัดเจน <laughs> มันมาหน่อยแล้วกันเฮ้ยสลับโลด
Hope you have the energy for another workout. You've been activated.
Let's do it.
แม่เธอช่างมาดแมน ท่วงท่าและลีลาเข้มแข็งเกิน อืมผิดทางแล้วครับพี่เจ
Good to see you.
อ้า
What are you looking at?
นี่ทำอะไรได้เนี่ยอืมเป็นเป็นรถของอาร์บิออนนะอาร์เบียนเฮ้ยมาตามนัดครับ เฮ้ย Come on man เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้น
What good are you lot anyway?
แม่ชอบโมเขาเหลือเกิน
I get the impression you're not satisfied with London's current state.
บอกปัญหาของนายมาเป้าหมายคืออะไร
Oh shit!
The friend's official record states he was taken to hospital before he died.
อ่ะ
Hmm. I'd like to look into that.
Access จุดอะไรเนี่ยตรงไหนวะอือหือทำอะไรได้เนี่ยโอ้เฮ้ยโหตำรวจโอ้โหเอาไม่สนใจครับมีจุดพยาบาลแถวนี้ไหมเนี่ยเอ้ยคือลองไปถึงจุดหมายก่อนอ่าจุดหมายของเราอยู่ด้านหลังหายานพาหนะไปขวางชาวบ้านกันทำไมฮะเดินหน้า
That's been hacked. We need a lockdown. Fucking tool of the system.
รถส่งของ
Find the person responsible for this. Drone,
ไปโลดอื
begin searching.
มมันมันแหมมันโค้งหักศอกเออเออเออโอ้โหอับ หล่นลงมาดังแอ๊บนะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรไปต่อไม่น่าซิ่งมากเกินโอ้โห <laughs> ผมว่าจะดูแผนที่เอออืม
You're at the hospital where our prospect's friend died. We can get hold of his full patient record here.
ฮะ โรงพยาบาลเหรอเนี่ย
All right.
อ้าว มันยืนเมาเลยตรงนี้เนี่ย ปึ๊บโอ้โห เจ๊จะกลิ้งใส่นั่งร้านทำไมเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ อ่า ผมนี่ผมเคยมานะครับเห็นผมช่ำชองอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ
Wait, listen.
ปึ๊บ โดดลงตรงนี้เลยอึ๊บ
Hang on a sec.
เฮ้ย
Total cock.
อือ โอ้โหเวน งานงานงอกแล้วตอนนี้ เฮ้ย โต
Cut the shit. I'll shoot.
อย่า อืม ดูถูกอย่าดูถูกฉัน ไม่ไม้ อืม โอ้ อือหือ โอ้โห เฮ้ย มีไม้แต่ว่า สองหนึ่งนี่ไม่ไม่ไหววะ เฮ้ย เฮ้ยอือหือสัญชาตญาณล้วนๆ
I'll blow your fucking head off.
Time.
ถามอะไรล่ะ เฮ้ย อ้าม กัดแม่กัดดีจริงๆ <coughs> โอ้โห ต่อยผู้หญิงเหรอต่อยผู้หญิงเหรอเจอไม้เข้าไป โอ้โห เออเป็นไม่ได้ โอ้โหแน่นอน ยังเข้าทางเดิมอยู่นะครับ <coughs> นี่ไง เฮ้ย อ่าน อะไรบินอยู่แถวนี้เนี่ย ให้เรามาแฮก
Located the C T O S hub.
เฮ้ย เรียบร้อย easy
Well, our prospect should be pleased. Turns out his friend isn't dead. Or if he is, he didn't die here.
What do you mean?
There are no patient records on file, and G P S data shows the ambulance going dark before it reaches the hospital. The driver must have switched it off.
ภารกิจ
I'm upgrading this from dodgy to fucking dodgy.
อ่ากระโดด ปักอื้อ
I'll look into it.
เกือบ
You won't have to look very far. The driver is on site now.
ฮะยังต้องไปดาวน์โหลดอะไรอีกเนี่ย
I know you can see
ไหน เอ้า What
Please, I'm deaf.
<laughs> ยังไม่เสร็จอีกเหรอ กลับไปใหม่ครับ ดาวน์โหลดอะไรวะเนี่ย อยู่ในห้องนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่ เฮ้ยเป้าหมายมันเคลื่อนที่ได้ มันคือคน โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปไหนไกลผิดเอ้ย เออยืนตรงนั้นแหละ
Sending the data now.
Good. I'll do some fancy maths on it while you escape from this weirdly dangerous hospital.
อืม เหมือนโรงพยาบาลเถื่อนนะวะเนี่ย
What do we have, Bagley?
I've cross-referenced the driver's location history with the missing G P S data from his ambulance. Looks like he dumped his patient at an S I R S facility.
Interesting.
Deep state creeps like S I R S tend not to interrogate corpses.
ย่อ
If our missing person is in their custody, he's probably still alive.
ร้อย
Let's have a look around.
ฮะ ยังไม่เรียบร้อยดีเนี่ย อื้อหือ ต้องไปช่วยใครอยู่เนี่ย อยู่นี่ โอ้อ้าวใครมานอนตรงนี้เนี่ย เฮ้ย
You're right. Can I get help?
แหมเขาคงไม่ออไลน์แล้วแหละทิดเอ้ย นอน ขนาดนั้น
Idiot! I'm about to let you in on a secret, so listen up!
เหมือนเขากำลังเรียกร้องอะไรอยู่นะครับ <chuckles> เรียกร้องทางการเมืองอะไรอยู่เนี่ย <chuckles> เฮ้ยเราไม่น่าเกี่ยวรีบๆเพ่นออกจากนี่ดีกว่า
Suicide. I'm not trying to be funny, but maybe I'm wrong altogether.
ก็
Uh-huh.
เราจำเป็นต้องหารถแล้วแหละ
Do you think I'm stupid?
อ้าว อืม
All right.
อะไรเนี่ย
Stupid fucker!
That's real sweet.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องการอะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
How are you?
Motherfucker! Oink, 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 oink.
เออโอ้โห เฮ้ยแหมอ้าวเจอมอเตอร์ไซค์สวยเลยคราวนี้แหมคลาสสิกด้วยคราวนี้อืมไม่ใช่คลาสสิกธรรมดาฉิวด้วยอึ๊ดอื้อหือแต่สูนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เจ็บโอ้โห อ่ะ
I'm here.
So's our missing person. Looks like S I R S has been rounding up dissidents and keeping them here.
อีกแล้ว
Expect heavy security.
I don't want to end up at the bottom of the bloody Thames.
โอ้โห เดี๋ยวหาที่จอดก่อนเฮ้ยเอ้าอยู่ข้างล่างกันเนี่ยเข้าห้องไหนเอ๋เฮ้ยมันเข้าตรงนี้เหรอลองเข้ามาช่วยใครเนี่ยโอ้อืมแกมก่อน
This is the place. Our man's in here.
สถานการณ์ค่อยๆใจเย็นนะครับอืมใจเย็นไม่ไหวแล้วคันไม้คันมือเกินโอ้มันดันเดินเข้าไปในนั้น
Please! Help! This can't be normal.
เออ เฮ้ย เวนแบตเตอรี่แฮกเฮ้ยเออร้อย <laughs> พอแล้วเพื่อนไปเพื่อนโอ้โหไหนเป็นไงบ้างดูไม่ แย่ดูไม่ค่อยจืดเลยวิ่งไม่ได้ด้วยคือวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยมาเออ
Right, time to get him out.
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้มันน่าจะเป็นศพคนครับพวกนี้มันก่อการร้าย
Looks like you avoided them.
เย
Excellent news.
้
Your friend is alive. They were only being tortured by S I R S, but we managed to free them. They're safe now.
My mate's alive. Fuck, you know, I can't believe it. I was so sure that...
<laughs> ในสุดเราก็ช่วยเพื่อนของเพื่อน
Ah, oh, cheers, cuz.
ได้แล้วอืม
For real, I owe you.
The best recompense you could give us would be to join the cause.
แหม โลกสดใสไปอีกวัน
Yeah,
หนึ่ง
why not? I'm in.
เพื่อนเข้ามาแล้วอ้าวเห็นสิลองดูหน่อย
A resistance is only as good as the people in it. We're happy to have you.
โอ้ โห
Damn right. Man's ready to tear it up.
<laughs> เจาะเต็มหน้าเต็มหูไม่เป็นไรครับรูปลักษณ์ภายนอกเป็นเพียงแค่สิ่งที่มองเห็นแต่ภายในนั้นสำคัญยิ่งกว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยว้าวโอ้อ่าเฮ้ยแหมหล่อจริงโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเพื่อไม่ให้การเป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
Fuck yeah.